สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเที่ยวตลาดไทค่ะ ตลาดผัก ตลาดผักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตลาดเป็นตลาดขายส่งได้จ้ะ ตลาดขายส่งขายปลีก ก็มีเหมือนกัน ตลาดไทนี่มี สินค้าหลายอย่างค่ะ มีตลาดผัก ตลาดผลไม้ ตลาดของสด ตลาดอาหารทะเล ปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็ม ผักสด ผักฤดูหนาว ผัก อีสาน ผักไทย ผักนอกมีหมดค่ะ ผักขี้เหล็ก ใบเตย ราคาส่งทั้งนั้นนะคะ ถูกๆจ้ะ เดินแล้วนะเด้อจ้ะ มื้อนี้มาซื้อของแป๊บหนึ่ง กะหล่ำปลี โลละ15 บาท ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งเย็นตาโฟ ถั่วฝักยาว โหระพา โซนนี้จะเป็นโซนพวกของดองพวกหน่อไม้ต้มค่ะ มีหนัง มีหอย มีปูนา ปูนา มีหนังแห้ง มีว่านต่างๆ มีขิง มีข่า ร้านนี้เป็นอาหารอีสานค่ะ กล้วย เกย บักนาวโฮ สองฝั่งได้จ้ะสองฝั่ง สองฝั่ง มีทุกอย่างให้เลือกสรร หอยนา มีนก มีหนู มีไก่บ้าน มีมัน มีเผือก มีหน่อไม้ ข้าวก็มีจ้ะ ปูนาดอง อ้าว ข้ามมาโซนนี้ โซนนี้จะเป็นพวกถุง พวก ถ้วยโฟม ถ้วยแก้ว พลาสติกค่ะ เป็นน้ำตาล เป็นไม้ลูกชิ้น เป็นหนังยางค่ะ ตลาดไทนี่ใหญ่ได้จ้ะมีของทุกอย่างให้เลือกสรร ราคาถูกนำจ้ะ ราคาส่งทุกชนิด ศูนย์รวมศูนย์กลางจ้ะลูกชิ้น เส้นเส้นมีหมด พริกกงพริกแกงขนมจีน เกรดดีเกรดบ่ดีมีหมดจ้ะ อันนี้มาตลาดสด
มาเจ้าไปละ
มาซื้อขาไก่ไปทำซุปเปอร์ ไก่สดๆจ้า ขาไก่เล็บมือนาง พวงไข่
มาแล้วคนสวยไม่อยู่ไง
ไปประชุมตลาดเขาเรียกไปประชุม
เลอ มีประชุมด้วย
4,600จ้า
4,600
โซนนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลจ้ะ ข้างนอกก็มีนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าตลาดใน ตลาดสดใน ตลาดนอกก็มี ราคาเดียวกันนะคะ ของสดๆเลย มาจากทะเล กุ้งแม่น้ำก็มี หมึกใหญ่ๆค่ะ ไป ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนพวกของหมักของดอง ปลาลงปลาร้า หน่อไม้ต้ม ย่านาง อร่อยอร่อยจ้า ร้านนี้ ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้า
โยนเล่นเล่นเล่น
พี่เอาหน่อไม้ต้มถุงหนึ่ง ถุงละ100อ่ะ
น้ำเปล่าได้อยู่ เอารูปไหนเข้ามาเนี่ยเอาเนี่ยครับ
เอาถุงละ100อ่ะ
ครับเฮ้ยถุงละร้อยอ่ะ
น้ำตาลปี๊บมีทุกอย่าง อันนี้เป็นโซนสัตว์ใต้ดิน ก็เอิ้นอิหยังก็ 3G 3G หอยนาก็มีค่ะ หอยนา หอยนา ผู้ใดสิซื้อของไปขาย มีการมีงานมาซื้ออยู่ตลาดไทเด้อจ้า ถูกๆ ผักสดๆสวยๆค่ะ อย่างเดียวค่ะ อันนี้จะเป็นของภาคใต้ค่ะ สตอ ลูกเนียง ผักกูด ผักสดๆทั้งนั้นจ้า บักฟัก บักแฟง บักเขือเหลืองจ้ะ ไปใส่ส้มตำ แซ่บนัว กรอบๆจ้ะ บักเขือ บักเขือกรอบ เขือไข่ โหระพา ขึ้นราคาจ้ะ มื้อนี้โลละ 190 บาท มีหมดซุอย่างเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาทะลุไปตลาดพริก เดินขาลากเลยพี่น้อง โอ้ย ขาลากขาลาก
แต่ข้าวมันไก่ใช้อย่างนั้นนะ จะเป็นของ
ซื้อพริกสักครึ่งโลก่อน พี่เอาพริกให้หน่อย อันนี้เอาครึ่งโล แม่ค้าบอกพริกเผ็ดเผ็ด โอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนจ้า ไปจ้า กลับบ้านแล้ว ฮ้อนสุดๆ โอ้ย หิ้วของหนักมาก ไปแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ